พอใกล้มาถึงจุดที่เขาจะวางทรายเอาไว้นะคะป้าจะมีเหมือนคล้ายๆสมออันน้อยๆค่ะเป็นตะขอข้างล่างเนาะไหนทุ่นมันอ่ะบะปะไหนทุ่นน่ะ
ไม่ไม่ใช้ ไม่ใช้ตุ้น
ไม่มีเห็นไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยใช้ลากเอา
ใช้ลากเด็ดเราเราหมายไอ้ไอ้หน้าพุ่มไม้ ตรงนี้กับควร
หมายถึงว่าเราไม่ได้ลอยทุ่นไว้แต่เราจำหมายเอาไว้
ไม่ไม่ ครับ
ถึงเวลาเราก็ลาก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 หาเอาโอเคเอาแล้วทำไมเราไม่ทำทุ่นเอาไว้อะคะ
ครับ เจอ ใส่ทุ่นก็
เดี๋ยวคนรัก
คนอื่นก็หมด
<laughs> อ๋อถ้าใส่ทุ่นน่ะเดี๋ยวคนอื่นรู้อันนี้เราใช้จำเอาแต่เวลามาเราก็ต้องมาหาเอานิดนึงก็คือลากลากล้อล้อไปถ้าติดใจขึ้นมาก็แสดงว่าถูกจุดที่โยนไว้แล้วเราต้องมาหาตอนน้ำลงไหมคะหรือว่าน้ำขึ้นหรือว่าช่วงไหนก็ได้
เออ คนอื่นรู้ เออ ถ้าน้ำลง น้ำลงมันดีที่สุดเพราะว่าน้ำมันไม่ไม่เชี่ยว
อ๋ออ๋อให้ถ้าน้ำลงอ่ะมันจะดีมันไม่เชี่ยวมันกู้ง่ายโอเค
ครับ ไม่เชี่ยวครับ
ไปค่ะ
การวางทรายของชาวบ้านที่นี่นะคะ จะไม่ใช้ทุ่นลอยเพื่อบอกตำแหน่งของทรายค่ะ แต่ว่าจะใช้วิธีการจำตำแหน่งว่าวางทรายเอาไว้ที่จุดไหน โดยดูจากแนวเขาหรือว่าแนวต้นไม้ค่ะ เมื่อเรือนั้นเริ่มเข้าไปใกล้กับจุดที่วางทรายนะคะ เขาก็จะโยนตะขอลงไป จากนั้นก็จะลากไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าตะขอนั้นจะไปเกี่ยวโดนเชือกที่ผูกติดกับตัวทรายเอาไว้ จากนั้นก็ค่อยๆลากและดึงตัวทรายขึ้นมาค่ะ
แล้วไหม
นี่คือติดแล้วเหรอคะ
ติดแล้ว
น่าจะโดนแล้วเนาะ
ติดแล้ว
อ๋อ นี่ไงได้แล้วเรือหมุนเลย
เออ
อ๋อนี่คือตัวเชือกใช่ไหมคะ
ถูก ถูกสมอใส่พอดี
ติดทุ่นแล้ว โอ้เราต้องถ่วงหินเยอะเหมือนกันเนาะ
ถ้าถ้าไม่ถ่วงเยอะ ไอ้สายมันจะลอยแล้วติดเบ็ดก็ได้
อ๋อ โอเค ถ่วงหินเนี่ยนอกจากจะถ่วงทรายแล้วเนี่ย
เออ ต้องการให้
ยังเป็นการที่จะทำให้ตัวเชือกเนี่ยมันไม่ลอยขึ้นมาระหว่างน้ำไม่งั้นเวลาเรืออื่นเขาแล่นเขาจะพาเชือกไปไปติดเรือคนอื่นเขาด้วยนะคะ
อ่า ต้องการให้สายมันมันเลียดพื้นเลย
นี่คือไซลูกแรกที่เราจะกู้นะคะไซลูกนี้นี่หวังปลาอะไรคะบัง
บางที ปลาเก๋าครับ
ปลาเก๋าปลาเก๋า อ่าเดี๋ยวลองดูฮะ ขอปลาเก๋าเยอะๆมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เป็นไซที่ดูแบบเหลี่ยมๆนะคะ อันนี้ป้าบอกวางไว้สามคืน
เออ ไม่มีลุ้นเลย
มาไหมมาไหม
ไม่มีลุ้น ไม่มี ไม่มี
เอา
ลุ้น
เงียบกริบเลยอะ
เออไม่มีลุ้นลูกนี้
ปลาเก๋าไม่มีมีแต่ปลาเหงากัน <laughs> เงียบกริบไม่มีปลาเลย
ปลาเหงา เออเดี๋ยวเดี๋ยวสุดที
โอเคเฮ้ยมีมีกระดุกกระดุกอยู่ตรงนั้นนะคะปลาอะไรไม่รู้น่ะแล้วเราจะวางกลับลงไปใหม่ไหมคะเนี่ย
วางแต่ว่าไปไปวางที่อื่น
อ๋อโอเคพอดูแล้วไม่เข้ารอบเลยเนาะ
ไปครับ